สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Che Chef Play ครับอ่ะ อ่า
วันนี้มาทำอะไร
วันนี้เราจะมาเล่นรถกันนะครับ
เล่นรถของเล่น เชจะทำอะไรครับวันนี้
อ๋อทำทาง
ทำทาง
ขับแมคโครขุดดิน
ครับ
กับทำภูเขา
พูดดังๆด้วยครับ
กับทำภูเขากับอ๋อทำอะไรไม่รู้
อ่ะ
รู้ละ เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยนะครับ
เดี๋ยวแนะนำรถก่อนมีรถอะไรมั่ง
อันนี้ รถ อ๋อ
รถตัก
เกตไม่ใช่
รถตัก
รถตัก
อืม
คันนี้ก็รถตัก
อืมช้าๆครับ
คันนี้ รถเกต
อันนี้รถเกต
เลื่อนได้ด้วยเฮ้ยนี่จ้ะ
อันไหนอีก
คันนี้รถแมคโครเล็ก
แบคโฮ
แมคโครเล็ก
แบคโฮลูกแบค
แมคโคร เชชอบเรียกแมคโครมากกว่า
อ่ะอันไหนอีกครับ อันไหนครับ
อ่ะอันนี้ก็รถไถ คันเล็ก
รถตักลูกรถตัก
รถตักคันเล็กอันนี้ก็รถตักคันเล็กเหมือนกัน อันนี้ รถดำ อันนี้รถดำอันนี้รถแมคโครอันนี้ก็รถแมคโคร แต่อันนี้มีล้อสองล้ออันนี้มีล้อสองล้อแต่
อันนั้นสายพานลูก อันนั้นแมคโครเป็นสายพานอันนี้เป็นล้อ
สายพาน แมคโครเป็นสายพานอันนี้เป็นล้อ
เออล้อยาง
อ่ะอันนี้แมคโครไว้วิ่งอันนี้แมคโครไว้ตักอันนี้แมคโครไว้วิ่ง
เออ อันไหนอีก
เอ่ออันนี้รถดำ
รถดำหรือรถบรรทุก
เอ่อรถดำ
อันเดียวกันลูก
เออเดี๋ยวก่อนนี่มันเทได้
เวลาเทเขาเรียกว่าดัม
รถดำ
เออ อันไหนอีก
แต่อันนี้รถทำทางอันนี้
ไหนมาดูเสี้ยออกมาดูมองไม่เห็นเลยค่ะนู้นน่ะ
นี่ อันนี้รถทำทาง
อืม
แต่อันนี้ รถดำนี่เดี๋ยวจะทำให้ดูทำทางแต่ต้องกดตรงนี้นะ นี่ ไปไม่ได้แคบเกิน
อ้าวทีนี้เอาของเล่นออกข้างๆครับ
โอ้ จอมกวนมาแล้ว จอมกวนมาแล้ว เดี๋ยวเราพรมน้ำนิดหนึ่งนะครับเพื่อจะได้ทำถนนได้
ครับ
โอ้ออกแล้ว
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างหัวเลย เอาทำไมต้องทำแบบนี้ รถเกตเปียกโอ้รถตักก็เปียก เปียก อืมรถก็เปียกไปด้วย
ดินจะได้หนักๆลูก
ฮะ
ดินจะได้หนักๆตักง่ายๆ
ทรายเปียกมันจะปั้นเป็นปราสาทปั้นเป็นอะไรได้
โอ้ เอาอุปกรณ์เดี๋ยวเชลองขุดดูก่อน โอ้ยมันยังมีไฟอันนี้อยู่ข้างล่างเลยพ่อ พ่อ
เปียกไม่ต้องฉีกกระเด็นอย่างนั้นก็ได้
พ่อดูอ่ะมันยังมีไฟอันนี้อยู่ข้างล่าง
ครับน้ำมันยังซึมไม่ถึง
ล้างรถด้วย
ไอเดี๋ยว เฮ้ยอันนี้ก็มี พ่อฉีดตรงนี้ด้วย พ่อครับพ่อล้างรถด้วยเหรอ พ่อ
เอาพอแล้วแค่นี้แหละ ล้างรถรถ
พ่อ
อ่ะ น้ำบุ๊ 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 โอ้โหเมื่อกี้รถเหยียบเป็นน้ำพุเลย โอ้ย โอ้ พี่ขอยิงไปทางนู้นเลย โอ้ยังไกลเลย
พอยัง
อ่ะ
ไป
พ่อปิดเลยนะ พ่อครับปิดเลยนะ เก็บได้เลย ตืดพร้อมมาตืด เอาเดี๋ยวต้องจับข้างหน้าถนัดกว่า เอา อ้าว ดินอันนี้เกินไป โอ้ย ล้อหลุด งั้นมันจะไม่คือ อยากไป ไปเลยนะ ไปมาเปียก อ๋อรู้ละ มันทำนานอยู่นะ
รถตักตั้งหลายคัน
เก็บมาถึงนี่ก็พอ ได้ลงนะลอง อันนาไปเรียนดู ให้พ่อดู ดัง ให้บ้าน เกตถอยหลัง โอ้โหดินเต็มรถ เอาดินออกก่อน อืมทีนี้ก็เกต อะไรนั่น นี่หรือเปล่า อืม มีเสียงได้ โอ้ มีเสียงได้โอ้ยหลุดอีกแล้ว พอมีเสียงหลุดเลย รถเกรดมันให้ อ่า อุ้ยหลุดอีกแล้ว ทำไมมันหลุดบ่อยจัง หลุดบ่อยจัง เอาแบบนี้ไม่ต้องเกรดดินแค่เดินเฉยๆ แต่ถอยหลังเกรดดิน ถอยหลังทำให้มันเรียบ โอ้ยหลุดอีกแล้ว หลุดบ่อยจัง เอ้ยหลุดบ่อยชิบหาย จริงด้วยมือจับ โอ้ยังเยอะเลย เอามือใส่ยังเยอะเลย กรีดไปด้านหน้า โอ้ยหลุดบ่อยจัง โอ้ยทำไมไม่ได้หลุด มันหลุดไม่ หลุดอีกแล้ว มันหลุดอีกแล้ว หลุดความ อ่ะ เป็นหลุดบ่อย ดำมาก ถอยหลังแบบจับตรงนี้ อ่ะเสร็จ ต่อไป รถนี้มา ตารถไถคันใหญ่
รถตักลูก
รถตัก แบบนี้เลย รถดั้มตักใส่รถแมคโครมันยาก มันต้องใช้แบบนี้เลย ตรงนี้เยอะ อืม ว้าว เป็นเลย เอ้ยเอาทำไมไม่จอด จะ ไม่เดินยังไม่เดิน โอ้ย แล้ว แม่จึงเอาไว้ มันเลย คันนี้ได้ทำไม โอ้ย โอ้ยหนักจัง หนักจังมัน หลุดแล้ว ฝั่งนี้หลุดแล้ว
แมคโครอะไรขุดดินอย่างนั้น
มันจะอยากทำแบบนี้
ไหนรถดั้มลูกรถดั้มมาใส่
ตักไฟกว่าจะเสร็จ ไปไหนกัน พูด ตักสองครั้ง
เสร็จยัง
เสร็จแล้ว สวัสดีครับ
อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ